เคยรู้สึกกันไหมครับว่า บางวันมันเหนื่อยง่ายผิดปกติ อ่อนเพลียแบบ เอ๊ะหาสาเหตุไม่เจอ
อืเป็นกันบ่อยนะคะ
หรือสังเกตว่าหลังออกกำลังกายหรือทำงานหนักๆเนี่ย ร่างกายมันฟื้นตัวช้าลงกว่าเดิมเยอะเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสารอาหารตัวหนึ่งครับ ที่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของเรื่องนี้เลย
โคเอนไซม์ Q10
ใช่ครับโคเอนไซม์ Q10
ใช่เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า จริง ๆ แล้วสารตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงสำคัญขนาดที่ว่ามีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายเราเลย แล้วพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะกำลังลดระดับสารตัวนี้ลงไปเรื่อย ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
และที่สำคัญนะครับ เราจะมาหาคำตอบกันว่า มันมีเหตุผลอะไรที่หนักแน่นพอ ที่ทำให้เราควรจะพิจารณาเรื่องการเติมมันกลับเข้าไปอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเมื่ออายุเราเริ่มมากขึ้น
อือหือ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราสกัดมาจากบทความเรื่อง Coenzyme Q10 สำคัญยังไง จากนิตยสาร Archive ครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า Coenzyme Q10 หรือ CoQ10 ที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ มันคือสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเองได้ค่ะ
อ๋อ สร้างเองได้
ใช่ค่ะ มีคุณสมบัติคล้ายๆวิตามิน คือมันละลายได้ในไขมัน เหมือนพวกวิตามิน E หรือวิตามิน K เลย แต่ความพิเศษที่ทำให้มันแตกต่าง และสำคัญมากๆก็คือ มันถูกพบได้ในทุกเซลล์ของร่างกายเราจริง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ทุกเซลล์เลยเหรอครับ
ทุกเซลล์เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ในอวัยวะบางส่วน แต่คือทุกอณูของร่างกายเราเลย
ใช่ค่ะ ทุกเซลล์จริง ๆ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากเลยนะคะ เมื่อเราไปดูหน้าที่หลักๆ ของมัน 2 อย่าง
ครับ
ข้อแรกเลยคือ เป็นส่วนประกอบสำคัญในกระบวนการผลิตพลังงานให้กับเซลล์ ถ้าเปรียบเซลล์เป็นเครื่องยนต์ CoQ10 ก็เหมือนหัวเทียนที่คอยจุดประกายให้เครื่องยนต์ทำงานได้
อืม
และข้อ 2 คือทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ คอยเป็นหน่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ของเราถูกทำลายจากโมเลกุลร้ายต่างๆ
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย มันเหมือนกับว่าทุกเซลล์ในร่างกายเรามีโรงไฟฟ้าขนาดจิ๋วเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แถมยังมีหน่วยรักษาความปลอดภัยคอยดูแลอีกต่างหาก แบบนี้ก็แปลว่ามันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างในร่างกายเลยสิครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และด้วยความที่มันเกี่ยวกับการสร้างพลังงานโดยตรงนี้แหละค่ะ เราจึงพบ CoQ10 ในปริมาณที่สูงเป็นพิเศษในอวัยวะที่ต้องทำงานหนัก
อ๋อ
และใช้พลังงานมหาศาลตลอด 24 ชั่วโมง ลองนึกภาพตามนะคะ อวัยวะอย่างเช่น หัวใจ ตับ ไต หรือตับอ่อน
อ๋อ พอพูดแบบนี้ถึงบางอ้อเลยครับ มันเหมือนกับว่าอวัยวะไหนทำงานเป็นกะดึก ไม่ได้หยุดพัก อวัยวะนั้นก็เลยต้องมีคลังพลังงานสำรองหรือ CoQ10 เยอะเป็นพิเศษ
ใช่เลยค่ะ
แบบนี้นี่เอง หัวใจกับตับนี่ชัดเจนมากเลยว่าทำไมถึงต้องการพลังงานเยอะ
ใช่ค่ะ มันไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นเป็นพิเศษเลย เพื่อให้แน่ใจว่าอวัยวะสำคัญเหล่านี้จะมีพลังงานใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุด
โอเค ประเด็นนี้เคลียร์เลยครับ แต่ก็มีเรื่องที่ผมสงสัยต่อทันทีเลยนะ
ค่ะ
ในเมื่อร่างกายเราเก่งขนาดที่สร้างสารสำคัญนี้ขึ้นมาเองได้ แล้วทำไมระดับของมันถึงลดลงได้ล่ะครับ ตามหลักแล้วมันก็น่าจะผลิตไปเรื่อยๆ เพื่อให้เพียงพอสิ
นี่เป็นคำถามสำคัญที่นำเราไปสู่แก่นของเรื่องเลยค่ะ ปัจจัยหลักข้อแรกที่เราแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ อายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ
อายุ
ใช่ค่ะ ในบทความเขาให้ตัวเลขที่แบบเห็นแล้วอึ้งไปเลยนะคะ
ยังไงครับ
คือเขาบอกว่าพอเราอายุแตะ 30 ปีขึ้นไป ระดับโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายอาจลดลงได้ถึง 65-75%เลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ 65 ถึง 75%
ใช่ค่ะ
นั่นมันหายไปเกินครึ่งเลยนะครับ แล้วนี่คือตอนอายุแค่ 30 เองเหรอครับ
แค่ 30 เองค่ะ
ผมนึกว่าจะต้องเป็นตอนอายุ 50 หรือ 60 ซะอีก มีหน้าเหรอครับ หลายคนถึงบ่นว่าพอเข้าเลข 3 แล้วรู้สึกเรี่ยวแรงมันไม่เหมือนเดิม
ที่ตามมาก็คือสิ่งที่หลายคนเจอนี่แหละค่ะ เช่น อาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง รู้สึกเพลียตลอดเวลาทั้งที่ต้องนอนแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มแกว่ง ป่วยง่ายขึ้น
อืม
และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ ในระยะยาวด้วย เพราะเมื่อโรงไฟฟ้าในเซลล์ทำงานได้แค่ สมมุติว่า 30%ของประสิทธิภาพเดิม ทุกระบบในร่างกายก็ย่อมรวนไปด้วย
ฟังดูแล้วเรื่องอายุนี่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีปัจจัยอื่น ๆ ด้วยแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบัน ที่น่าจะมีส่วนซ้ำเติมให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดี่ยวๆนะคะ แต่มันเหมือนการสร้าง เขาเรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ a perfect storm สำหรับคนวัยทำงานยุคใหม่เลย
โอ้โห a perfect storm เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอเราอายุเริ่มเข้า 30 นี่คือปัจจัยที่หนึ่งที่เราคุมไม่ได้ ร่างกายเริ่มผลิต CoQ10 ได้น้อยลง เราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น สิ่งที่เราทำคืออะไรคะ
ก็ต้องหากาแฟ
ใช่ค่ะ เราก็เริ่มดื่มกาแฟหนักขึ้นเพื่อสู้กับความเหนื่อยล้า นี่คือปัจจัยที่ 2 การบริโภคคาเฟอีนจำนวนมาก
โอ้โห 100 มิลลิกรัมนี้กาแฟแก้วเดียวตอนเช้าก็แทบจะเกินแล้วนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ผมว่าผู้ฟังหลายคนตอนนี้คงกำลังนับแก้วกาแฟของตัวเองในใจอยู่แน่ ๆ เลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ <laughs> ในข้อมูลระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า การได้รับคาเฟอีนมากกว่า 100 มิลลิกรัมต่อวัน จะไปกระตุ้นให้ร่างกายดึง CoQ10 มาใช้ในกระบวนการเผาผลาญพลังงานมากขึ้น
อ๋อ
เหมือนเราเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ตลอดเวลา เชื้อเพลิงก็ย่อมหมดเร็วเป็นธรรมดา ทีนี้พอเราทำงานหนักขึ้น ดื่มกาแฟเยอะขึ้น มันก็มักจะมาพร้อมกับปัจจัยที่ 3 คือ
ความเครียด
ใช่ค่ะ ความเครียดสะสมและการนอนน้อย
มาเป็นแพ็คคู่ทำร้ายร่างกายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สองอย่างนี้เป็นเหมือนตัวเร่งให้เกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress คือมีอนุมูลอิสระหรือสนิมในร่างกายเกิดขึ้นมหาศาล
อืม
แล้วหน้าที่ของ CoQ10 อย่างที่บอกไป คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ
ครับ
ร่างกายเลยต้องดึง CoQ10 จากส่วนที่จะไปสร้างพลังงาน มาใช้ต่อสู้กับอนุมูลอิสระเหล่านี้แทน
กลายเป็นว่านอกจากโรงไฟฟ้าจะเก่าลงเพราะอายุเยอะแล้ว ยังต้องแบ่งเชื้อเพลิงไปใช้ดับเพลิงที่เกิดจากความเครียดอีก ทบสองต่อเลย
ใช่ค่ะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ มันมีโดมิโนตัวต่อไปอีก ลองนึกภาพว่าพอเราอายุมากขึ้นอีกหน่อย บางคนก็เริ่มมีภาวะไขมันในเลือดสูง
ครับ
ซึ่งก็นำไปสู่ปัจจัยที่ 4 คือการใช้ยาบางชนิด โดยเฉพาะยาที่ใช้กันแพร่หลายมาก อย่างยาลดไขมันในเลือดกลุ่มสแตติน หรือ statins นะคะ
อ๋อ ยากลุ่มสแตติน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นยาที่ดีในการควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะ แต่ผลข้างเคียงที่สำคัญคือ มันไปยับยั้งกระบวนการสร้าง CoQ10 ในร่างกายด้วย
เรื่องยานี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง และต้องใช้ยากลุ่มนี้มีจำนวนเยอะมากจริงๆ
เยอะมากค่ะ
แปลว่าการทานยาเพื่อแก้ปัญหาหนึ่ง อาจจะไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องค่ะ เห็นภาพพายุที่สมบูรณ์แบบหรือยังคะ
ชัดเลยครับ
มันเริ่มจากอายุที่มากขึ้น นำไปสู่การดื่มกาแฟแก้เหนื่อย เจอกับความเครียดนอนน้อย พออายุมากขึ้นอีกก็ต้องกินยาบางชนิด ทุกอย่างมันเชื่อมโยงและซ้ำเติมกันจนทำให้ร่างกายเราอยู่ในภาวะขาดแคลนพลังงานในระดับเซลล์อย่างต่อเนื่อง
และทั้งหมดนี้ยังไม่นับปัจจัยพื้นฐานข้อสุดท้ายเลยนะคะ คือการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุล เพราะถึงร่างกายจะสร้างเองได้ แต่ก็ต้องมีวัตถุดิบอย่างพวกวิตามิน B ต่างๆ ถ้าเรากินอาหารไม่ดี ก็เหมือนโรงงานขาดวัตถุดิบนั่นแหละค่ะ
ชัดเจนเลยค่ะ พอเล่าแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ปัจจัย 4-5 ข้อที่แยกจากกัน แต่มันคือเรื่องราวชีวิตของคนยุคใหม่จริง ๆ
ใช่เลยครับ พอที่เราควรจะพิจารณาเรื่องการเติมมันกลับเข้าไปอย่างจริงจังแหละครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ สามารถสรุปเป็นเหตุผลหลักๆ ที่น่าสนใจได้เลยค่ะ เหตุผลข้อแรกเลย ตรงไปตรงมาที่สุดคือเพื่อชดเชยส่วนที่ลดลงตามวัยค่ะ
อ๋อ
อย่างที่คุยกันไปว่าหลังอายุ 30 ปีระดับมันลดลงไปมาก การเสริมเข้าไปก็เหมือนการเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ที่เริ่มฝืด ให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น ลดความเหนื่อยล้าเรื้อรังทำให้รู้สึกสดชื่นมีพลังมากขึ้นค่ะ
เป็นการเติมส่วนที่พร่องไปเพราะวัยของเรานั่นเอง แล้วนอกจากเรื่องพลังงานโดยรวมนะครับ มีประโยชน์ที่เจาะจงกับอวัยวะส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือเหตุผลข้อที่ 2 ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับอวัยวะที่ทำงานหนักที่สุดเลย
หัวใจ
ใช่ค่ะ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ในบทความระบุว่า CoQ10 มีส่วนช่วยลดอาการเจ็บหน้าอกที่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดออกซิเจนได้ และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรง
มันเข้าไปช่วยกล้ามเนื้อหัวใจได้ยังไงครับ ในเมื่อหัวใจมันก็ทำงานของมันอยู่แล้ว
มันช่วยด้วยกลไก 2 อย่างพร้อมกันเลยค่ะ 1. คือการเข้าไปเติมพลังงานให้กับเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงทำให้หัวใจมีแรงบีบตัวส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ดีขึ้น
อืม
และ 2 คือการทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง คอยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจไม่ให้เสื่อมสภาพจากการโจมตีของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจหลายชนิดเลยค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าทั้งให้พลังและเป็นเกราะป้องกันไปในตัวเลยค่ะ
ครบวงจรสำหรับหัวใจเลยนะครับ ทั้งเติมพลังทั้งป้องกัน น่าสนใจมากครับ แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ข้อที่ 3 ขยับมาที่เรื่องใกล้ตัวคนไทยมากเลย คือการจัดการคอเลสเตอรอลค่ะ
ครับ
ข้อมูลชี้ว่า CoQ10 ไม่ได้แค่ช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันยังช่วยเพิ่มไขมันดี หรือที่เราเรียกว่า HDL ด้วยค่ะ
ปกติเราจะได้ยินแต่เรื่องการลดไขมันเลวหรือ LDL แต่การเพิ่มไขมันดีหรือ HDL นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
เพราะมันทำหน้าที่เหมือนรถเก็บขยะ คอยเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกินตามหลอดเลือดกลับไปทำลายที่ตับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่มี HDL ในระดับที่เหมาะสม จึงดีต่อสุขภาพหลอดเลือดอย่างมาก และนี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่น่าสนใจของ CoQ10 ค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 4 อันนี้น่าจะมีคนสนใจเป็นพิเศษเลย คือเรื่องสุขภาพผิวพรรณค่ะ
เรื่องความสวยความงามก็มาด้วยเหรอครับ
มาด้วยค่ะ
ผมนึกว่ามันจะเกี่ยวกับพลังงานกับอวัยวะภายในซะอีก
ใช่ค่ะ แล้วมีตัวเลขที่ค่อนข้างจับต้องได้ด้วยนะคะ ในบทความระบุว่าการเสริม CoQ10 ในปริมาณ 50-150 มิลลิกรัมต่อวัน
อือฮึ
แล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลา 12 สัปดาห์หรือประมาณ 3 เดือน พบว่าช่วยให้สุขภาพผิวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ยังไงบ้างครับ
ทั้งในเรื่องริ้วรอยที่ดูตื้นลง ผิวมีความเรียบเนียน แล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวดีขึ้นค่ะ
เรื่องผิวนี่น่าสนใจนะครับ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงว่าผลลัพธ์มันชัดเจนขนาดนั้นจริงเหรอครับ
ค่ะ
เพราะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหลายตัวก็อ้างเรื่องนี้เหมือนกัน ความแตกต่างของการเสริม Q10 จากข้างใน มันให้ผลที่ต่างจากการทาครีมข้างนอกยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความแตกต่างมันอยู่ที่ต้นตอของปัญหาเลย ครีมบำรุงผิวเนี่ยทำงานที่ผิวชั้นนอกเป็นหลัก ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ปกป้องจากภายนอก แต่การเสริม Q10 คือการเข้าไปทำงานในระดับเซลล์ค่ะ
อ๋อ ระดับเซลล์
ใช่ค่ะ มันเข้าไปเพิ่มพลังงานให้เซลล์ผิวโดยตรงทำให้กระบวนการซ่อมแซม และสร้างเซลล์ผิวใหม่ทำงานได้ดีขึ้น แล้วยังเข้าไปต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ที่ทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินจากข้างใน
อืม
มันคือการบำรุงจากโครงสร้างพื้นฐานของผิวเลย ผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็นการฟื้นฟูที่ยั่งยืนกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือแก้ที่โรงงานผลิต ไม่ใช่แค่ทาสีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย
แบบนี้เห็นภาพชัดเจนมากครับ แล้วเหตุผลข้อสุดท้ายล่ะครับ
ค่ะ และเหตุผลข้อที่ 5 ก็คือการย้ำภาพรวมหน้าที่สำคัญที่สุดของมันอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อชะลอความเสื่อมของเซลล์ทั่วร่างกายค่ะ
ครับ
เซลล์ประสาท หรือเซลล์ในอวัยวะอื่น ๆ การมี CoQ10 ในระดับที่เพียงพอ ก็เปรียบเสมือนการมีเกราะป้องกัน ที่คอยชะลอความเสื่อมที่เกิดจากกาลเวลา และปัจจัยภายนอก ช่วยให้ระบบต่างๆ ของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานขึ้นค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องโคเอนไซม์ Q10 กันแบบถึงแก่นจริง ๆ ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดก็คือ CoQ10 เป็นเหมือนหัวเทียนจุดพลังงานให้กับทุกเซลล์ในร่างกาย
อือฮึ
แต่ระดับของมันลดลงฮวบฮาบได้จากทั้งอายุที่เพิ่มขึ้น และพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่เหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบที่เราคุยกันไป
และเราก็ได้เห็นว่าการเสริม CoQ10 อาจมีประโยชน์ในหลายมิติ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการลดความอ่อนเพลีย ไปจนถึงการบำรุงหัวใจ จัดการคอเลสเตอรอลแล้วก็สุขภาพผิวด้วย
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากการที่มันเข้าไปช่วยเติมพลัง และปกป้องเซลล์จากความเสื่อมนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ แต่มีข้อสังเกตหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากจากการคุยกันในวันนี้
คะ
คือเราจะเห็นว่าพฤติกรรมหลายอย่างที่เราทำในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นความเครียด การเลือกกิน การนอน หรือแม้กระทั่งการดื่มกาแฟ ล้วนส่งผลโดยตรงต่อระดับพลังงานในระดับเซลล์ของเราเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการใช้ชีวิตของเราเอง
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าสุขภาพที่ดีในระยะยาว มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาวิเศษหรืออาหารเสริมตัวใดตัวหนึ่ง แต่เป็นการดูแลองค์รวมของชีวิตจริง
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อรู้ว่าไลฟ์สไตล์ส่งผลโดยตรงต่อสารสำคัญในร่างกายแบบนี้ สิ่งนี้ทำให้เราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ด้านไหนเป็นพิเศษหรือไม่
ๆ อืม
และการปรับเปลี่ยนที่ต้นเหตุ อาจมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการมองหาอาหารเสริมเลยทีเดียว